Hit 'em with the rhythm in the face live. Hit 'em with the rhythm in the face live.
ใหญ่ๆของจังหวัดตรัง นะครับ จะได้จัดขึ้นมาเปลี่ยนแปลง ให้นักท่องเที่ยวให้พวกเราได้เห็นว่าจังหวัดตรังเป็นจังหวัดที่มีสิ่งที่นักท่องเที่ยวต้องมาเที่ยว เรามีอาหารอร่อย ถ้าบวกกับรอยยิ้มของคนตรัง คนตรังไม่เอาเปรียบใคร ทั้งเรื่องราคา ทั้งเรื่องที่พัก ทั้งบริการ นักท่องเที่ยวยกนิ้วโป้งให้แน่นอน ผมยืนยันกับพวกเราว่าในอีเวนต์ในปี 2566 จะมีการปรับปรุงให้ใหญ่ขึ้น ทำตรังให้ดังกว่าเดิม ต้องทำให้ได้ แต่ว่าไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียว พี่น้องประชาชนต้องร่วมกัน ในปีนี้เริ่มตั้งแต่เดือนมกราบริเวณนี้จะได้รับงบประมาณในการสนับสนุนจุดนี้ให้เป็นจัตุรัสเมืองตรัง ตรงนี้จะเป็นลานเวทีที่สามารถจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ โดยจะมีการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ใหม่ ใส่ระบบ AI เข้าไป ปรับปรุงลานตรงนี้ให้ดูสวยงามสำหรับเป็นลานถนนคนเดินก็ได้สำหรับเป็นงานจัดกิจกรรมก็ได้ ปีหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องแหล่งท่องเที่ยว ในเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะนะครับ ก็ฝากพี่น้องติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุนกันแล้วกันนะครับ เนื่องในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2566 ที่จะมาถึงนี้ กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ ประสบแต่สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิต กิจการการค้าขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยสิ่งที่เป็นมงคลและจตุรพิธพรชัย สิ่งใดที่ท่านคิดหวังในปี 2566 ขอให้ได้ตามคิดสมความปรารถนา และสุดท้ายขอให้ท่านปลอดภัยแคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาก้ำกลายท่าน และขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปี 2566 สวัสดีปีใหม่ครับ
Will you hold me tight? Don't ever let me go.
Don't ever let me go.